สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่องมือวัด flow meter นะครับ ก็จะมีวัดปริมาณการออกของน้ำเป็นลิตรนะครับ แล้วก็วัดแรงดันน้ำนะครับ ก็จะใช้กันที่ตัวหัวน้ำเหวี่ยงนะครับ ตรงนี้เราก็ขันตรงวาล์วหรี่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาหัวน้ำเหวี่ยงมาใส่ฝั่งนี้นะครับ เราก็จะอ่านค่าของแรงดันออกนะครับ ที่เป็นบาร์นะครับ ดูฝั่งเป็นบาร์ที่ตัวอักษรสีดำบริเวณนี้นะครับ ตัวอักษรสีดำเนี่ยมันก็จะเริ่มที่ขีดละ ศูนย์จุดสอง บาร์นะครับ ขีดกลางตรงนี้ที่ ห้า จะเป็น หนึ่ง บาร์นะครับ แล้วก็ที่ สอง บาร์ ในระบบเกษตรนะครับ จะใช้อยู่บริเวณนี้นะครับ ในบริเวณที่อยู่ที่หัวน้ำเหวี่ยงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ส่วนทางด้าน สี่ ห้า หก ประมาณนี้ก็จะเป็นตรงที่คอปั๊มบริเวณทางออกของปั๊มไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ ก็จะเกจบางบางส่วนก็จะอยู่อยู่ที่สูงๆหน่อยนะครับ ส่วนพอไปถึงปลายทางแล้วเนี่ยมันจะเกิด head loss ขึ้นนะครับ มันก็จะค่อยๆตกไปทีละลำดับลำดับนะครับ ตรงนี้คือบอกระยะทางของความไกลและก็ความฝืดของท่อนะครับ ตรงสีแดงจะเป็นลิตร ตรงสีดำตรงนี้จะเป็นคิวนะครับ ถ้าขึ้นหนึ่งตรงนี้ก็หมายถึงว่า หนึ่งพัน ลิตรนะครับ เลขนี้จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของการประปาภูมิภาคนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทากาวนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ ส่วนตัวนี้สามารถเอาไปเช็คที่หน้าปั๊มได้ ไปเช็คที่ทุกจุดของปั๊มได้ ยกเว้นทางด้านดูดนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ใช่ pressure gauge ฝั่งทางด้านติดลบนะครับ โอเคนะครับ